เกิดคอยวี่ไปหาเกิดค่ะ
คุณเคิร์ฟเขียด เห็นบ่ล่ะ
คนเก็บ
ฮะ โอ้ย
อืม
มันยกขึ้นมันบ่เคิร์ฟได้อยู่นะ
แม่ เก็บตัด
เอา เอาค่ะใส่ข้าวโพด
เดี๋ยวจะมีเกียร์น้ำเล่น
ไม่สามารถ
เกิน
แม่
กินมันหมดแล้วเขาหั่นล่ะ
อืม
คุยอยากไปแกงทีมเลยจ้ะ
อ้าวเนี่ยมันก็
แจง
มาแกงตีมันเหรอ
เอาไปหนูเรื่องเอาไปนะ
ไม่ได้เอา
ว่าถ้า
เขาคนเลย
คนไม่แกงแค่นี้ไปพูดเดี๋ยวมากินก็เขาพูดเลย
พี่บ่าป้าหันเลยมีเมื่อย
มามามา
ข้อคอยเขา เยียดของตัวเมียหมดเลย
เจ็ดบ่ได้เจ็ด
อี ก่อนตั้งไปอยู่ลมปอเหี่ยวว่ะ เมื่อไอ้พ้นน่ะจะอู้ไปบ่พ้นเอาเคลียร์ขนาดละ
นี่นี่นี่
ไล่เลยพ้นนะ บ่ได้ได้บ่ได้กินได้นะเคลียร์นี่จะบ่เสียแม่อู้
เอา โอ้มันโตแล้วเดี๋ยวลูก จะได้ไปชอบหรอ นี่ ตัวน้อยตัวขาวบอยมันไปโก้ นี่ได้ลูกเขาเดียว
เสียบก็บ่ได้ อู้ผู้ชอบอีหลี
เทียบเทียบไปเนี่ย
ไหนเลยจะหน่อยขอก็ได้ ที่เขาคือ
นี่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 
เขาสิรักกูจัง
เงียบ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 
ได้บ่
นี่
ปะตาปะตา อีเหยียบ
เอากบ ตัวนางดาเนี่ย
นางดาหัน โลก เหยียบชีวิตบ่คือเว้ยขาดรั่วเลย
ฮะ เยียบเลย
นี่ตัวมันแห้ง
จ้า
มันแห้ง
เออ
โอ้เคลียร์เคลียร์เคลียร์เอาออกมาเกิดไปพ้นหั่นน่ะ
เย็น
เอาออกเถอะ
นี่คน
ให้เอา
นั่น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 
นี่
นั่นได้เคลียร์
โอ้คนคน คนนั่นแหละ
นั่นนั่นนั่น
ไปได้เกียรตินี้
ยกเอา ได้ไป
ฮะ
ไปซื้อเกียรติหน่อยขอขอพันก็ได้เกียรติ
นี่นะ
ออกแม่
นี้ยังเราว่า
เอาเลยเคลียร์ไปหั่นนะ
ไม่ให้จะไป
นั่นนั่น นั่นใช่เลย
เอา
นี่นี่นี่
เอาไหม
ขุดเนี่ย
อืม อืม
เอามาขอเนี่ยของขอดิ
อ๋อโอเค ใส่ของเขาใส่ของเขา
ฮะ
เอาของมาหน้าขอเนี่ย
อู้
เขียนตัวนะ
จะได้
นี่นี่ตัวน้องยัง
เลย ลืม
มาแล้วแล้วก็
ไม่เอาเอง จับเอง
เขาคนขึ้นมา
ได้เดี๋ยวไปก่อน
เฮ้ยนี่เขา
แล้วทำที่
ทำไม
ไม่เกี่ยวอะ ว่า
เอามามาเส้นมาสิกุด
ให้แม่คุดเด้อให้แม่คุดเด้อ
ไปนี่นะรู้สึกก็ได้ที่ที่ตุ เฮียกันแล้วอ่อนก่อน สวัสดีพี่น้องวันนี้ก็มาพอกันคุดเขียดเคิร์ฟพี่น้องคุดต้องเคิร์ฟนี่แหละพี่น้อง
อ้าวแม่ อ่ะ อ่ะ
คือกัน มึง เสียงกาแฟพี่น้องเอ้ย
นี่นี่หน้าเป็นหมูใหญ่ นี่ นี่นี่ดู
คนดันเดียนเนาะ
ไอ้พ่อละพี่เรียกมั่ม
นี่
ดันเอง
พอกันแล้วกันแม่ข่อยเอง
มาเออแล้ว
แม่
ให้ตัวคำ
โอ้
ตัวคำเป็น
นั่นเหรอ
ไม่ได้เอง
นี่นะเขียดอ่ะเนี่ย
เนี่ยมาเนี่ยโอ้จับจับ
แค่รู้ว่า ป้าเนี่ย เลือดออกที่หลด
มามามา
เอาเอาลูกเอามาใช้ของ
แม่ไหม
เอ้ยนะ
ที่หลดป้าแล้วเน่าแล้ว
เอ้ยนะ อ่า
ที่หลด
ได้นะลูก
ให้เดี๋ยวไม่ไม่มาตัวตัวได้
ได้เลยนะ
หามาเต้นขึ้นต้อง
เสียงกาแฟพี่น้องเอ้ย
อู้
ให้เลย
เทียบเพ่
ตรงนี้
ปะเหรอ
เธอจะเชียร์เขาฮี
โอ้
เอา
เขียนลงน้องบ่ได้ชับ
เชียร์เขาฮีเดียว
อยู่ข่าวได้แม่ของท่านได้เหลวได้นี่
อ่ะ หมดแล้วบ่
ยัง
ทำดี เร็วเร็ว
อยู่ข่าวที่จะเอา
แม่แม่บ่เสียมค่ะ
เอาไป ดีที่ไหนมา
คือบ่ได้เขียนให้กบแม่แม่
แม่แม่บ้านนี่
เห็นป่ะ
วู้
บุเขาเลยเด้
ได้บ่
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
เดียว
ตัวนี้อุ้ย
ก็แล้วก็โอเคค่ะ
ไม่ไง
ป้า
ได้แล้วบ่
ไม่ได้เนาะ
เฮ้ย
ให้จับนี่นะ
เออนี่หันแล้วเกียร์กับเขา
บ่ลูกประเทศเสียมให้พี่น้อง
มันบ่เลย อืม
หักแล้ว
เสียมฮัก
เขาหลุดที่หน้าของเอง
อีดี
นะแม่แป้งเสียมเลยเพียงเพ่นะ
เอง เอง ไปเองไหม
อ่ะไปใส่
เลือกเปิดนันเฮ็ดข่อยหมู
เทียบไม่ได้อะ
บ่แม่ จิหลี
เทียบอัเทียบใจเอง
เออ ดี
เทียบไม่ได้
เฮ้ยยังเอามัน
เติบเติบเติบ
ได้ไรเลยบ่พ่น ได้เลยคนเลย คนเขียคือพี่น้องเอ้ย
อ้ามเอ้ย
พ่อก็ส่องสาวติ๊กบ้านนาชาแนลนะพี่น้องมันนี่ก็มาคุด
อ้ามได้เลย
เรื่อง
เขียดอยู่ในเขีย
อ้ามได้เลย
ตัวสูงนะพี่น้อง
อ้ามได้แล้ว
ทีแรกอาจจะช่วยพี่น้องที่สิได้เขียนบ่
อ้ามน้ำได้แล้ว
ว่ากัน
เยี่ย
นี่แหละพี่น้องสติ๊กก็มาหาเขียด่
พูดแม
คือ ที่ลูกไหปลานะพี่น้องนะ
เอาแม่ละ
คือมัน
อยู่ตามน้องคลองบึ้งพี่น้อง
แม่ละบอก
เห็นบ่
เห็นอยู่
ใช่ คุณอะค่ะ เออสามีลูกนี่ ฮะเด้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 
เฮียเห็นบ่นี่
คอยเงยขึ้นนะพ่อ
ได้แล้วบ่
ยัง
เฮ้ยก็
เงยขึ้นรอด
หันหมูเขียนหมูเด้
หันเลยหันเลยหันเลย ได้บ่พ่นซ้ายโซ่เบิ่งเอ๊ะ
ตัวนี้หน่อย
เก็บได้หน่อยนี่ ได้ไรไปได้ล่ะ เฮ้ยได้ไล่เติมเลยเด้อนี่เด้ได้ไล่เติมเลยพี่น้องในเขียนน้อยหนึงเลยเด้พี่น้องคุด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  ให้มันได้ละลาย หันนี่ นี่ นี่
พี่เมย์อยากเอา
ได้บ่
เอาไปใส่ของจะหันนี่
นี่พี่น้อง
เด้อเอาไปใส่ของแม่โดนะแม่จะนี่
เขียดอีเต่าค่ะ
เด้อเอ้ย เอาใส่ของ
มาเก็บตามป่าตามดงพี่น้อง
ให้พ่อแม่
ง่วงสตาร์ที่
พ่อแม่ อาม่า
พูดอะไรในพอดพุ่นนะลูกอะไรในพอดพุ่นนะ
ไปแล้วมันเป็น
เอออะไรในพอดเด้อ
ดูไปเลย
อะไรได้ได้ได้
ค่ะค่ะเบิ้ง
อะไรในพอดมันได้เด้อ
ไม่ได้เลยได้
บ่ได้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 
ได้
มีเขียดเอาหรือบ่
มาบ่ได้เขียดพ่อโตได้
เอาเลย มาให้นิ้วเอาไหล
เออคุบเอาลูกคุบเอาลูก
เขียดนะนี่นี่
ค่อยได้เนาะ
เออเขาได้ดู
นี่เล่นตี
ลีกตีนค่ะ
ดีที่ยังไง ดีที่ยังไง
น่ะ
อืมไม่ใช่เลยคนไปเลย
ที่นะ
แม่นเฮีย
เฮ้ยครบตัวใหญ่ๆค่ะ
อู้ไม่พ้น
ลีกโดลีกก้อนนี่เฮ็ดแล้ว ไปแล้ว
ใช่เลยบ่
นี่นี่นี่เออเออ
ใช่ใช่ใช่
เอาละแม่
อะไร
เอาละแม่
แห
เป็นไงไอ้พ่อพี่พี่พี่
พ่อตะกอนตะกอนตะกอนพ่อเลย
ฮะ
นี่
เฮ้ย
นี่นี่นี่นะ
นี่มัน
สุฟี่จ้า
ตีนเจ้า
ดูดิ
เอาไปละเอาไปคุกอันไหนพ่อทำนะ
ดูดิ
เห็นไปบ่
นี่เห็นดูอ่ะ เห็น
อ้าว
นี่เห็นดู
เห็นบ่เห็นผู้เบา
เห็ น เห็นนี่นี่นี่
เอาใส่ของ
อันนี้อันนี้อันนี้
ก่อนพี่น้องหลายเติม
มีอยู่บ่เขียนพุ่น
นี่เนาะ
มึงใส่บ้า
โอ้พูด
ไปเลยเฮ้ยเฮ้ย
พูดแม่มันเขาก่อน
จะแนบสายแนบคู่มันเด้อใหญ่ในบ้านนมมาก ผากแง่บดมือ นี่นี่นะ
ยับยับเบิ่งมา
ทำมันอะไร
แม่ลูกคนนี้
ย่าให้พ่นกึ่งมาลูก
แบบนุ่มเนี่ยมันขาลำชื่อหน่อย
แกมันลงขี้ต้มให้มันยากกูเขา
แต่นุ่ม อุ้ยใต้เนาะ
มันพอได้ไหมพ่นกึ่งบ้านนี่ละลูก
เตะป่ะ เตะเอาเจ้าป่าเนี่ย
อยากรอก้อนในหันเขียด
เอาเอ้ยไร
คือน้ำเจ้าโดมาลาดน้ำข่อยนี่
ขนาดนี้
แม่แม่เพื่อน
แต่มันเคลียร์เลย มา
บอ
อ้าวไม่ได้
เอาแม่ใส่ของเขาเนี่ย
อยู่ในป่าในดงพี่น้องเอ้ยพวก
เกีย เรียกไผ่ถอย
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์อยู่ไป
เรียกไผ่
โอ้ยเสีย
เ
โคตรเงียบเหงา
เป็นคือกันกับเสียนเจ้าเหลียวแม่
โอเค มาเดี๋ยว
คุดเคิร์ฟ
ได้เย็บ
ให้แม่พ่นจะซักเสียตัวเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะ
ให้แม่พ่นคุดให้แม่พ่นคุดละ
ผมให้คูดตั้งแต่พ้นกินดี
ยายมันใส่ได้ละเด้อ
คูดคนอื่น พ้นเนี่ย
เสียมันสิหาจะไม่ได้
มันเขาอะเทียบ
คุดเกิบพี่น้องเดี๋ยวก่อน
บ่ค่ะ
ก็คือก็
ไม่แม่พ่นคุดบ่เสียนั่นล่ะลูก
มันกินดีมันโคตรน้ำ อ้าวทำจะมีนะ
เสียมนี่นุ่ยแต่คักได้เห็นหน้าก็ได้
น้อยน้อย
เสียมคนก็มีตัวใหญ่ถือนี่ฮะคิดว่าใช่แม่เด็ดกว่า
พอน ถ้ามีมีไหน
มี
อืม
โอ๊ย
มาเขาหญ้าเทียมจ้ะ
อืมแม่พ่อลูก
อืม
อ๋อเทียมเลยเอามา
เนี่ยคนก็บ่ได้เบิ่งพ่อล่ะ
ใหญ่แห่
ฮักเลย
ไม่ได้เชียร์แล้ว
จะเป็นคนเขียนพี่น้อง
คุณเชียร์เบียร์กันแล้ว
ไปโคตรเขียด
โอ้ยพ่อล่ะ
เยี่ยมเทียม
เสียบก็หักพี่พากันมา
เสียมจนแงน
เสียบมาจนจะหักมันที่ตายดิ
ให้ตัวหน่อย
ซื้ออะไรนะ
เสียมหักนี่พากันเมื่อ ได้บ่
ไม่เห็นหรอ
เห็นบ่
พ่อล่ะเสียบจะหักอะไร
นะครับเดี๋ยว
นี่อู้ชอบเขียนละ
แล้วเขียน
เพราะอะไร
หาเด็กเขียดได้เลย
ไอ้ นี่
เขียนใต้ลูกเขียนใต้
ไปอ่ะ นี่พ่น
อาโลดจะบ่ได้ฮะ
ไอ้พ่อเขียนใต้บ่ล่ะ ที่ได้ที่เขียนที่ประตู
นี่พ่น เบิ้งให้พูดเอง
โอ๊ยแค่ไม่พ่อแทงหักอย่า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  เหยียบข้อใต้ก็ดีแล้ว เหยียบที่ใต้มาดิ
เดี๋ยวใส่เที่ยวท้าไป
เฮ้ยนั่น
เฮ้ย
ขนาดนี้ขนาดนี้ มา
อันนี้จะเบิ่งนะพ่อนะจะเบิ่ง
นำมานำ มา
เฮ้สิงัดได้ได้เขาจะเอาออกบ่ได้
ใช่เลยเคลียร์ค่ะอามาบ่ไม่คอนไม่ใช่แย่นะ
ก็เด็กข้อบ่เห็น
ไปบ่งหลบไปคอนใช่
แน่
เออ
พ่อได้นี่แบบ
เอาพอนะคุณคุณนะคุณ
พูดนี่
หักนี่แล้วว่า
พูดแม่พูดเลย
อืม
พูด
ตาย
พูด
สิเมื่อผ้าก็สิเสียมัน
พูด
อ้าวจับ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 ของแม่จ้ะ
อย่าให้มันจับได้ละ นี่ป้าเอาเขียนกันเขาเดียวแม่เขียนกัน
อืมสิเฮ็ดนั่นนั่นตีมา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 กินออกไปจะเมื่อนำฮะ
ขับมาจะมาเลยใคร
ไม่ ข่อยบ่เมื่อข่อยสิบินเอาไปเหือนเจ้า
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเขียนพี่น้องล้มลมพี่น้อง
พูดเขียนกันลง
นี่กะ
เป็น
น้อง
แม่
เอาใหม่ตีพอดพอดเหรอ
อ้าคนนั้นเขียนมึงไงครับ ได้เลย
เราก็ไปขุดเขียดอยู่ปลาพี่น้องดงน้ำน้องได้ เออโพดได้แล้ว
เลือดเขาคือบ่กิน
อยู่ในป่าพี่น้อง
มันแสบมันมากปะ
ดังไพ่ได้พี่น้องปีเขียดเด้อวันนี้ ถึงเวลาเที่ยงเลยอยากเขาพักกันอยากเขาพี่น้องเอ้ย
ป้าแล้วไปไหนเมื่อ
เที่ยงอะไรมั่ว
เทียม สาม
ไก่ห้วยน้ำพี่น้องมาลงพากันมาลงกินข้าวอยู่ห้วยน้ำแบบ ปีเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย
แน่ได้สิจะตัง
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยอยู่ อยู่ป่าอยู่ดง
มาก็บ่หนูมาก็บ่อ้วน
นี่เลยอาหารเขา
ใส่หม้อของคือจะแบบ
กินข้าวพี่น้อง นี่คืออาหารเด้อจ้า ปีเขียดกินข้าวปลาเนาะยายเขียดกินข้าวปลา
งานที่ยังคือ รีบเขาจำห้อง
จันจัน
ว่าไว้จะตึงมันก็ตกบ่องหันดูจะหัน
ไปบอกเสียงไปสบาย
จ้า
เสียงแบบไป กินข้าวได้อพี่น้องกินข้าวถึงเวลา
เลยกลับบ้านเลยพี่น้องเลย กินข้าวปลา
โอ้โหฟ้า
กินข้าวปลาแซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บแซ่บ
แซ่บ
ไปเขามาเหือแล้ว
เอาแล้วขาวผม
ไอ้ผู้ดี
มีบ่
อืม
อืม
โอ้งานไหนเย็นได้ คมเด้อ
เออก็ได้แก่
แซ่บแล้วเขาจนบ่
เนี่ยขาวห่อนเลยลูก ไม่ขาวเป็นคนไหน
ไม่เป็น
หอยแบบกิน จะไปอยากอยากคนเลย
อะไรนะ
วันนี้เรื่องนี่